บทที่หนึ่ง พยัญชนะและสระในภาษาเกาหลี ภาษาเกาหลีเรียกว่าฮังกึลนะคะฮังกึล ฮังกึลประกอบด้วย พยัญชนะเดียวสิบสี่ตัว พยัญชนะซ้อนห้าตัว สระเดียวสิบตัว และสระผสมสิบเอ็ดตัวนะคะ พยัญชนะเดียวสิบสี่ตัว ลักษณะแบบนี้ค่ะ พยัญชนะเดียว ตัวนี้ชื่อว่าคียอก คียอกนะคะ ออกเสียงคอควายเสียงเบา กอไก่เสียงเบา วิธีการเขียน ออกเสียงคือ คือ คือ นะคะ ไม่ใช่คอควาย ไม่ใช่กอไก่นะคะ คือ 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 ดีอึน ดีอึนนะคะ ออกเสียงนอหนู นือ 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 ทีกึด ทีกึดนะคะ ออกเสียงทอทหารเสียงเบา ทอเด็ก ทือ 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 ตัวนี้ชื่อว่ารีอึลนะคะรีอึล วิธีการเขียนหนึ่งสองสาม ออกเสียงรอเรือกับรอลิง รือ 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 บีอึมนะคะบีอึม ออกเสียงมอม้า มือ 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 พีอึบ พีอึบนะคะ วิธีการเขียนหนึ่งสองสามสี่ ออกเสียงพอพานเสียงเบา พอใบไม้นะคะ พือ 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 ชีโอด ชีโอดนะคะ ออกเสียงซอโซ่เสียงเบา ซือ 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 ตัวนี้ชื่อว่า อีอึง อีอึงนะคะ ตัวนี้ไม่มีเสียงของตนเอง แต่ว่าเมื่อใช้ตัวสะกดออกเสียงออ่างกับงองู ชีอึด ชีอึดนะคะ ออกเสียงชอช้างเสียงเบา จอจานเสียงเบา ชื่อ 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 ชีอึด ชีอึดนะคะ ออกเสียงชอช้างเสียงหนัก ชื่อ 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 ขี้อึก ขี้อึก ออกเสียงคอควายเสียงหนัก คือ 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 ที่อึดนะคะที่อึด สอง สาม ออกเสียงทอทหารเสียงหนัก ทือ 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 พี่อึบนะคะพี่อึบ ออกเสียงพอพานเสียงหนัก พือ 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 ฮีอึนนะคะฮีอึด ออกเสียงหอนกฮูก ฮือ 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 ต่อไปพยัญชนะสอน พยัญชนะสองมีทั้งหมดห้าตัวนะคะ 쌍기역 쌍기역 ออกเสียงกอไก่ กือ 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 쌍디귿 쌍디귿 นะคะ ออกเสียงต่อเต่า ตือ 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 쌍비읍 쌍비읍 นะคะ วิธีการเขียนแบบนี้ ออกเสียงปอปลา ปือ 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 쌍시옷 นะคะ 쌍시옷 ออกเสียงซอโซ่ ซือ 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 쌍지읒 쌍지읒 ออกเสียงจอจาน จือ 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 สระเดียว สระอา อา สระยา ยา สระอ อ สระยอ ยอ สระโอ โอ สระโย โย สระอู อู สระยู ยู สระอือ อือ สระอี อี การวางตำแหน่งของสระแบบนี้นะคะ อายา อ ยอ อี โอ โย อู ยู อือ สระผสม สระเอ เอ สระเย เย สระเอ เอ สระเย เย สระวา วา สระเว เว สระเว เว สระวอ วอ สระเว เว สระวี วี สระเอย เอย การวางตำแหน่งของสระแบบนี้นะคะ เอ เย เอ เย วา เว เว วอ เว วี เอย ในภาษาพูดของชาวเกาหลี มีการออกเสียงสระผสมคล้ายๆกันหลายตัวนะคะแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง เอกับเอ มักออกเสียงเป็นเอนะคะ เพราะว่าคนเกาหลีแยกเสียงไม่ได้ค่ะ กลุ่มที่สอง เว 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 มักออกเสียงเป็นเวนะคะ กลุ่มที่สาม เยกับเย มักออกเสียงเป็นเยนะคะ โอเค เราทบทวนด้วยกันนะคะ พยัญชนะเดียวสิบสี่ตัว 기역 คือ 니은 느, 디귿, 드, 리을, 르, 미음, 무, 비읍, 브, 시옷, 스, 이응, 지읒, 즈, 치읒, 츠, 키읔, 크, 티읒, 트, 피읍, 프, 히읗, 흐. พยัญชนะคู่ห้าตัวนะคะ 쌍기역 끄, 쌍디귿 뜨, 쌍비읍 뿌, 쌍시옷 스, 쌍지읒 즈. สระเดียวสิบตัว อา ยา อ ยอ โอ โย อู ยู อือ อี สระผสมสิบเอ็ดตัว เอ เย เอ เย วา เว เว วอ เว วี เอย วันนี้เรียนแค่นี้นะคะ 감사합니다. 열심히 공부하세요. ขอบคุณค่ะ.